เมื่อใบแวะไปซื้อของที่ร้านค้าแล้วไปเจอสิ่งนี้ นี่ทุกคนมันน่าเล่นมากเลยอ่ะ มันคือที่เรียงลูกปัด ไม่ได้ไม่ได้ แบบนี้ต้องซื้อไปเล่นกับเดออแล้วใดๆคือลายเยอะมาก เลือกลายไม่ได้ก็เอามาหมดเลยสิคะ ไปไปไป
อ๋อค่ะมาม่ามีอะไรจะให้ มีอะไรจะให้ด้วยมาตรงนี้แล้วมาตรงนี้ เอาไปตรงนู้นค่ะ เอาไปตรงนู้นลูก มามีอะไรจะให้อ๋ออยากดูเปล่า เดิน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 เยอะไหม เดี๋ยวเราไปทำกัน อันนี้เป็นรูปหัวใจ อันนี้เป็นรูปหัวใจโอ๊ยมันหลุดแล้ว อันนี้เป็นรูปหัวใจ อันนี้เป็นรูปอะไรคะ
เป็นรูปลิงโบเก
Regnbåge, vad är det här?
อันนี้
Nej, det här är tomten.
เป็น
Vad är det här?
ปีเฟอร์
Fågel. Okej.
เนี่ยเดี๋ยวนี้เก่งขึ้นนะ ตอบพี่ใบเป็นภาษาสแวนด้วย มาค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาเจ้าออเนี่ยไปเลี้ยงลูกปัดกัน ใดๆคือมีแต่ลายน่ารัก
ทุกคนดูเรามีมาหลายอันเลยพี่ใบซื้อมา เยอะมากเพราะว่าเลือกไม่ถูกว่าจะเอาอันไหนก็เลยเอามาทุกอันเลย
มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำกันนะคะอ๋อเลือกลายอะไรนะหม่าม้าจะทำ
เรียกลายอันนี้กับมันนี้
เอาเลือกหัวใจเหรอเอ้ยข้างในทุกคนข้างในมันเป็นแบบนี้ มันเป็นแบบนี้ไม่รู้ที่ไทยเคยเล่นกันไหมเราก็มันจะมีอันนี้เป็นสีให้ดูว่าเราจะต้องวางสีตรงไหน เสร็จแล้วเราจะเอาลูกปัดพวกนี้นะคะ มาใส่ข้างในนี้ให้มันเป็นตามลวดลาย เสร็จแล้วเราก็จะมีกระดาษอันนี้ให้แล้วก็เอาไปรีดทุกคนแล้วมันก็จะออกมาเป็นลูกปัดแบบเป็นแผงๆรูปหัวใจเลยแบบนี้เลย
ตามนั้นเลยค่ะทุกคน ภาษาไทยพี่ใบไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ใส่
อันนี้เราต้องเก็บไว้
ใส่เป็น
อ๋อโอเคหม่าม่าขอโทษได้ไหม คนนางทำเป็นนางเคยทำที่โรงเรียนแต่พี่ใบทำไม่เป็น โอ้ยแบบนี้ฉลาดอะใช่ไหมเราจะได้รู้สีถูกปะ โอ้ยเก่งอะ เดี๋ยวนี้เราจะเอาเก็บไว้นะทุกคนแล้วก็พี่ใบเป็นสีฟ้า
พี่ใบเนี่ยให้ทำแบบ
ของใบเป็นแบบนี้ ใช่ลูกเอาทำเลยเอาทำเลย
มีการสอนพี่ใบด้วยนะว่ามันต้องทำยังไง เก่งจังเยออของหม่าม้ามาค่ะทุกคนมาเรียงลูกปัดกัน นี่เลยค่ะ เราก็จะเอารูปภาพเนี่ยไปวางใต้แผ่นพลาสติกนะคะ เสร็จแล้วเราก็เริ่มเรียงลูกปัดตามสีของภาพเลย มันง่ายเราก็เล่นเพลินมากๆเลยค่ะทุกคน แถมเป็นการฝึกสมาธิได้ดีอีกด้วย ไปค่ะเรียงวนไป ใดๆคือเจ้าออของเราก็ทำไวมาก เก่งสุดๆไปเลย แล้วนี่ของพี่ใบก็เกือบจะเสร็จแล้ว เรียงกันต่อไปค่ะ
ของใบต่อเสร็จแล้ว ของใบต่อเสร็จแล้วค่ะดาดา น่ารักไหม เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะไปรีดเตารีดค่ะ ให้มันร้อนแล้วมันจะได้ติดติดกันใช่ไหมอ๋อ น่ารักมากอู้ ตอนนี้ยังแบบจับแรงขยับแรงไม่ได้นะเดี๋ยวมันหล่นเดี๋ยววางไว้ก่อนหม่าม้าวางไว้ก่อน ทุกคนดูของเจ้าออใกล้จะเสร็จแล้วนะเหลืออีกนิดเดียวเอง ทุกคนเสร็จแล้วสวยไหม สวยไหม อู้อ๋อหล่นหล่นหล่น ทำหล่นเลยเอาใหม่เอาใหม่อุ้ยอ๋อ มาขอโทษค่ะ
แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปเอาเตารีดมานาบกันค่ะ เราจะนาบลงไปที่ลูกปัดอันเมื่อกี้ที่เราเรียงเลย แต่ว่าคลิปนี้ยาวแล้วอะยังไงไว้ติดตาม EP ถัดไปนะคะ